เย้ ตอนนี้อยู่ที่ Canopy Walk
ไป
นี่
นี่ดูตัวอะไรนี่
เอ
ตัว
๊
มีตัวงอแงอยู่หนึ่งตัว
<laughs> ไปเที่ยวไหม
เอ่อ เรามาเที่ยวแบบว่า
เย้ สนุก ตอนนี้อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ใช่
เดินเข้าไปดู
ใช่
ตรงนี้มุมยอดฮิตนะ
เอามา
ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อน แล้วก็เข้าไปข้างในด้านนู้น เป็นทางเข้า ก็ซื้อบัตรเข้ามานะครับ บัตรผู้ใหญ่คนละสี่สิบบาท แล้วก็รถอีก
ร้อยหนึ่ง
รถร้อยหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
ที่จ่ายไปร้อยสี่สิบนะเมื่อกี้
อ๋อแสดงว่ารถรถเท่าไหร่หกสิบ
รถหกสิบบาท
อืม
รถยนต์ขึ้นมาหกสิบบาท
อืม
ผู้ใหญ่สูงอายุหกสิบขึ้นไปเข้าฟรี เด็กสามขวบมีเข้าฟรี
อืม
แต่ถ้าเป็นเด็กเล็ก เอ้ย เด็กมัธยม ยี่สิบบาทนะฮะ นี่ต้องไปถ่ายรูปมุมนู้น
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
Canopy Walk นั่นไง ถ่ายหันไปทางนี้ นี่ไง นี่คือทางเข้าตรงเนี้ย รอบๆก็จะเห็นวิวภูเขานะ สวยงาม เฮ้ย
พ่อถืออ่ะ
นี่ที่นั่งรอ เดี๋ยวไปหากันว่าเขาอยู่ตรงไหน
นี่ไง
จะดูกิ้งก่าบินใช่ไหม เดี๋ยวไปหากัน
เฮ้ย
เฮ้ย อันนั้นคือ ตัวกิ้งก่าบิน กิ้งก่าบินน่ะ ดูดิ
เฮ้ยใส่หมวกเหมือนกันเลย
จะเจอไหม อาจจะเจอเขาก็ได้นะ นี่ไงบรรยากาศอย่างนี้เลย
โอเคสวยมาก
โอ้ มีหมวกด้วยไม่ร้อนแล้ว สบายเลย
โอเคปะ
ดีไหม อืม
พ่อหลบหลบ
นี่ไง บรรยากาศข้างใน อยู่ที่คาโนปี้วอล์ก เดินกันอยู่เนี่ย อาม่ากลัวอยู่ บอกมีเรือนกระจกไม่กล้าเลย นี่ไงเรือนกระจกขอบๆเนี่ย ได้ไม่เกินสี่คน ถ้าจะยืนตรงกระจกตรงนี้ นี่ นี่ดูดิ น่ากลัวนะ ยืนได้ ถ้าไม่มั่นใจก็ตรงคานนี่ก็ได้ อุ้ย อุ้ย สูงจัด นี่คือเสียงดนตรีแห่งป่า ก็คือจักจั่นกำลังลอกคราบมันดูหลายๆอย่าง
มด
ง่ายมด
มดอะไรเนี่ยมด
มดงานไง
ยายเลย
เดี๋ยวสิ
เฮ้ย ไม่มีอะไร
อ้าว ถ่ายไหมเนี่ยเมื่อกี้นี้ อ่ะ พอได้เหงื่อกันเล็กน้อย เจอกันตรงนี้ เป็นทางเดินแข็งแรงนะ มอง สามารถมองข้างล่างได้ นี่ไง มองลงไป โอ้ ตรงนี้ไม่สูงแล้ว ตรงนู้นน่ะสูงมาก ตรงทางเข้ามา ตรงนี้สบายแล้ว
ใช่แล้วเดินช้าๆที่ปิงยังเดินเก่ง
อืม เดินเก่งอยู่แล้วสบาย ดูดิ
อ๋อ
ยังไง อยากถ่ายรูปกันก็ถ่ายเนี่ย สวยๆ
บิงนี่นี่ไหนชูมือดิชูมือเฮ้
เฮ้
หันไปหาพ่อแล้วหันไปหาพ่อแล้วก็เฮ้
เฮ้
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 จับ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 
อ่า เดินมาถ้าโชคดีก็จะเจอกิ้งก่าบินแต่ว่าเราไม่เจอ
เออบินอยากเดินใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้เจอกันง่ายๆ อืม มีสัตว์ป่า จิ้งหรีด ใช่ มันเป็นกิ้งก่าแล้วมันจะมีปีกอย่างที่เขาทำให้ดูข้างหน้าไง
พันเดียวกับ
เออ เขาเรียกบ่างเหรอ ตัวบางเหรอแต่ว่า
เขาเรียกกระป๋อมพันเดียวกับกระป๋อม
กระปอมใช่ไหมเออ น่าจะเป็นสายพันธุ์เกี่ยวกับกระ
ขาว
สายพันธุ์เดียวกับกระปอมอ่ะแม่
ใช่
ไม่รู้ โห นั่นไงคนที่เขาเดินมากันตรงนั้นอ่ะ โอ
โอเคโอเค้ไปเดินไปกันอ่ะมาแม่อุ้มแม่อุ้มร้อนร้อนเธอจะเดินใช่ไหม
ว้าว
โอเคโอเค
มาดูลูกในกล้วยใบใหญ่เลย กล้วยป่า ใบใหญ่ๆกว่ากล้วยบ้าน ใบเบ้อเริ่มเลย โอ้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ โอ้ นั่นต้นอะไรเนี่ย ต้นใหญ่มาก สูงมาก
ตอนนี้เราอยู่ใน
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเห็นตัวอะไร มันก็ใช้ชีวิตอยู่นี่แหละ
โอเคโอเค
เห็นแวบๆ อืม โอ้ ตรงนั้นถนนที่เรามา
แม่อุ้ม
ถึงแล้วจะถึงแล้ว นี่ถึงแล้วตรงนี้เอง
เออใช่ไป
ฮันซี่เดินกันเลย <laughs>
ไป
อืม แล้วไง ทางของที่ระลึกอยู่ตรงนั้น
ไปได้วิ่งอ่ะนี่ไง
โอ้โห น่ะห้องแอร์เลยปะ เธอไปเข้าห้องแอร์นู่น
ไปหาห้องแอร์
อืม
เดินตุ๊กตุ๊กตุ๊กพาเด็กเดิน
อืม
รีบไปหาห้องแอร์เด็กบ่นร้อน
เด็กขี้ร้อน สองพันยี่สิบสอง
ใช่เดี๋ยวพ่อพาไปหาที่เย็นปีหน้า
อืม อืม
ไปหิมะเลย
เสียดายที่เราไม่ได้เดินไปดูจุดชมวิวตรงนู้นน่ะ
ฮะ ต้องนอน
เขามากับเด็กเนี่ยน้อยเนี่ย <laughs> แล้วผู้สูงอายุ
ว่ากัน
แต่จะเดินไปก็ได้นะ กีเนี่ย ไปไหมล่ะ <laughs> ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่บินไม่ไปแน่
ไม่ไปแน่ๆ เอาเข้าไปทางนี้ นี่ห้องของที่ระลึก